ชีเวลยังไงครับไหลข้ามมาที่ฟิลิปโปอินซากิ go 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 เปิดไม่ดีต้องให้อาโนเปิดครับวางเข้ามาอินซากิ go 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 จังหวะนี้ฟิลิปโปอินซากิง้างแล้วหลอกแล้วยิงหลอดม่วงหายครับ go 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 ฟิลิปโปอินซากิ อินซากิ super sub ตัวจริง super sub ตัวจริงกระทิงแดงไม่ต้อง
บ้า
โอ้โหลงมาเปลี่ยนเกมได้อีกแล้วครับ2ประตูครับ มาเดวันนี้ก็จะมารีวิวนักเตะสุดยอดกองหน้าทีเด็ด super sub ในเกม eFootball ครับเขาคนนั้นก็คือฟิลิปโปอินซาเก ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ส่งลงมาในครึ่งหลังคอยเปลี่ยนเกมคอยแก้เกม skill super sub ทำงานได้โหดมากๆครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เบนชิเวลยังไงครับไหลข้ามมาที่ฟิลิปโปอินซากิ go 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 มาแล้วครับประตูแรกของฟิลิปโปอินซากิ โอ้โห super sub ทำงานครับผมตรงนี้นะครับก็จะอธิบายเรื่อง super sub ครับ skill super sub จะทำงานตั้งแต่ครึ่งหลังขึ้นไปนะครับผมลูกนี้ก็เป็นเบนชีเวลนะครับจ่ายมาครับให้กับฟิลิปโปอินซากิครับซึ่งมี skill super sub กันทั้งคู่นะครับ อินซากิเกมนี้ก็ MVP ไปครับยิงประตูชัยได้ครับ super sub ทำงาน ลูกนี้ครับโอ้โหเกือบโดนฝั่งตรงข้ามยิงไปก่อนครับบาเทนยิงหลุดกรอบออกไปครับ ครึ่งหลังนี่ตันๆครับเกมช่วงท้ายเกมครับผมส่งอินซากิลงมาครับแล้วก็ได้ผลแบบนี้ครับ เปิดไม่ดีต้องให้อาโนเปิดครับวางเข้ามาอินซากิ go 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 โอ้โห super sub ของจริงครับฟิลิปโปอินซากิ อีกเกมครับเสมอ 1-1 ส่งอินซากิลงมาครับ จังหวะนี้ฟิลิปโปอินซากิง้างแล้วหลอกแล้วยิงหลอดม่วงหายครับ go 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 ฟิลิปโปอินซากิ โอ้โหคมจริงกระทิงแดงไม่ต้องครับลูกนี้
บ้า
ดูครับความสามารถเฉพาะตัวครับล็อกเข้าขวาหลอดม่วงบืบเข้าให้ครับ ดูครับโอ้โหหลอกหลงไปเลยครับบาวเออร์ ใครมาสวยใจรัวๆให้อินซากิหน่อยครับจังหวะนี้ แล้วมาดูอีกจังหวะครับอีกเกมหนึ่งครับผม เกมนี้นี่โดนทางฝั่งของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับยิงนำไปก่อนครับฝั่งตรงข้ามครับโอ้โห เต็มเต็มครับจังหวะนี้ครับ ต้องส่งอินซากิมาแล้วครับแบบนี้ นี่ครับเอาลงไปครับ ครับอินซากิลงมาครับแล้วปาดไปขวาครับจังหวะนี้ไปที่ลีเจมครับลีเจมยังไงครับปีไซก้อยลูกนี้ติดเซฟโอ้โห กุกตัวปัดได้ครับ เกมยังดูตันๆครับลงมาแต่ก็แสดงพิษสงนะอินซากิ ครับค่อยๆหาช่องเจาะครับฝั่งข้ามนี่โซนเกมรับแน่นจัดๆเลยครับแล้วดูจังหวะนี้ครับ อิซากิ super sub ตัวจริง หาช่องดีจริงๆครับ ดูครับโอ้โหฮุบเรียบร้อยผม แล้วดูลูกนี้ครับลงมาแล้วซัด2ประตูเลยครับโอ้โหแซงเข้าป้ายไปครับ super sub ตัวจริงกระทิงแดงไม่ต้อง
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
โอ้โหลงมาเปลี่ยนเกมได้อีกแล้วครับ2ประตูครับยาฮู อาบไปครับ โอ้โหสุดยอดจริงครับทีเด็ด super sub ครับฟิลิปโปอินซากิ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
วิธีการอัพฟิลิปโปอินซากิร่างนี้นะครับผมตามนี้เลยนะครับวิธีการอัพนะครับ904 12 84นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับยังมีรูปถุงมืออีกหนึ่งนะครับผม นี่นะครับอย่าลืมนะครับผมตรงนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ลองนะผมนะกุ้งฟิลิปโปอินซากินะครับผมทีเด็ด super sub ก็ลองไปหาจัดมาเล่นกันดูนะครับโหดแน่นอนครับผม